สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวผกามาศ รักชาติ แพทย์แผนไทยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากหมาก อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในส่วนของการให้บริการแพทย์แผนไทย จะเป็นการบูรณาการระหว่างศาสตร์การแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบัน มีการให้บริการตรวจซักประวัติ วินิจฉัยจ่ายยา มีการให้บริการนวดแผนไทย ประคบสมุนไพร อบสมุนไพร มีการดูแลส่งเสริมสุขภาพ กลุ่มเสี่ยง รวมทั้งผู้ป่วยเรื้อรัง กลุ่มเบาหวาน ไขมัน ความดัน มีการคัดกรองข้อเข่าเสื่อมในผู้สูงอายุ ดูแลบริบาลหญิงตั้งครรภ์ ดูแลฟื้นฟูหญิงหลังคลอด และมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่บูรณาการระหว่างศาสตร์การแพทย์แผนไทยและแผนปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันนี้แพทย์แผนไทยมีบทบาทมากขึ้นในการดูแลผู้ป่วยโรคกระดูกและกล้ามเนื้อ ซึ่งวันนี้ก็จะมีเคสที่มีความประทับใจในการรักษาระหว่างแพทย์แผนไทยเองและคนไข้ที่จะนำเสนออยากจะเล่าสู่กันฟังค่ะ เป็นเคสของคุณกิติชูโรย คุณกิติชูโรย เดิมมีอาการปวดหลังร้าวชาไปที่ขาจนเดินไม่ได้ กล้ามเนื้ออ่อนแรงจนเดินไม่ได้นะคะ เดิมแรกเลยเนี่ยคุณกิติมีโรคประจำตัวเป็นไขมันในเลือดสูงด้วย เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสุราษฎร์เป็นระยะเวลาเดือนกว่าๆถึง2เดือนที่รักษาตัวอย่างต่อเนื่อง
น้ำลายก็ขึ้นไม่ได้ข้าวก็กินไม่ได้ ไม่กินได้เสียวัน ก็ไปโรงพยาบาล ก็หมอพาไป เอ็กซเรย์สแกนได้ แล้วก็ พอไปพบหมอแกโรงพยาบาลสุราษฎร์แล้วก็ ไม่รู้สึกตัว อยู่ประมาณนอนโรงพยาบาล2 เดือนแต่ว่าแกได้ รู้สึกตัวประมาณเรา ตัก5 วันได้ ถ้ารู้สึกตัวถึงไอ้ยกได้แต่แก้น แล้วก็ <coughs> หมอให้กลับหมอกลัวติดเชื้อเรื่องนั้น พอ นั่นได้แล้วก็ มาวิธีอนามัย
คือตอนนี้เดินไม่ได้เลยต้องนอนที
เดินไม่ได้เลย ยกได้แต่แค่อย่างเดียว
ค่ะ แล้วก็ให้หมอบ้านเป็นนวดให้ที่บ้าน
ตอนที่ไปแกเข้าคือไปไม่ได้ต้องยกไป3
พอเริ่มเคลื่อน
คน
พอนั่งเริ่มเคลื่อนไหวหนังได้
พอนั่งได้ก็ หลังจากนั้น แล้วก็เริ่มมาบีบแกอนามัย
ค่ะ
มันก็ได้การ แนะนำดีๆว่ามาแค่นี้แล้วก็ไอ้แค่นี้เขาหนวดนะท่านแล้วก็ไปแค่บ้านว่าให้แต่เขาต่างนี้แนะนำไว้ไปบ้านนั้นทำแบบไหนแบบไหนด้วยเนี่ยการ ทำก็ตัวเอง
ค่ะ รู้สึกว่าใช้เวลานานไหมอะคะตั้งแต่เริ่มมานวดที่นี่จนว่าดีขึ้น
ก็น่าจะเดือนได้นะอีกนี้หรือว่านะ
ว้าว
แต่การหลังที่ก็ไม่ใช่ได้มาทุกวันแต่ว่า
แต่ในความรู้สึกเราอะ
มันดีขึ้นแล้ว
ว่าเร็วหรือว่าช้าไปแล้วเป็นไงคะ
มันก็ เวลาตื้อก็ไม่เร็วไม่ช้าก็ น่าจะพอดี
อืม
แล้วก็วันนี้เราเตรียมปุ๊บปั๊บให้ง่ายเลย มันก็ยา
ค่ะ
มันก็ต้องไปเรื่อย
ซึ่งคนไข้มีกำลังใจดีไหมคะตัวคนไข้เอง
ๆกำลังใจดี
สู้มีแรงสู้นะ
ครับ
และทีม เจ้าหน้าที่ของรพสต.ทีมสหวิชาชีพ ทีมเยี่ยมบ้าน แพทย์แผนไทยพยาบาล ผอ.และนักวิชาการสาธารณสุขนะคะ ได้ลงไปเยี่ยม แล้วก็ได้ให้คำแนะนำในการดูแลการทำกายภาพกายบริหารที่คนไข้สามารถทำเองได้ มีการใช้รอกในการช่วย ทำกายภาพของกล้ามเนื้อและกระดูก แล้วก็แนะนำให้คนไข้มารับบริการที่รพสต.ค่ะ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยคุณกิติก็ มานัดรับบริการหลังจากที่ได้มารับบริการครั้งแรกก็มาอยู่ตลอดสม่ำเสมอไม่เคยขาดเลยทำให้มีความรู้สึกว่าคนไข้เนี่ยมีความมุ่งมั่นและก็มีกำลังใจที่ดีมาก มีการ สนใจ มีการใส่ใจจากครอบครัวที่คอยมาส่งมาดูแล คอยมาช่วยทำท่ากายบริหารร่วมกันว่าทำยังไงเพื่อที่จะให้ได้กลับมาฟื้นตัว ให้ได้ไวที่สุด จน วันที่ 22 เมษายน 2559 คุณกิติได้มา นวดบริการแพทย์แผนไทยกับเรา 33 ครั้งนะคะ ทำให้ตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นแล้วและสามารถเดินได้เป็นปกติแล้วค่ะ ค่ะ และความพยายามในการฟื้นตัวของคุณกิติบวกกับกำลังใจจากครอบครัวทำให้คุณกิติมีแรงสู้ แล้วก็ ไม่ยอมแพ้ สามารถทำกายภาพได้ตามคำแนะนำกลับมาทำให้เราดูได้ สามารถเดินขึ้นลงบันไดได้ เริ่มปั่นจักรยานได้บ้าง และในที่สุดคุณกิติก็สามารถออกมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข เหมือนตื่นมาฝันดีอีกครั้งค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวหทัยรัตน์นพมิตรนะคะ ทางเราจะได้มีการส่งเคสต่อมาจากโรงพยาบาลคุณกิตติชูโรยนะคะไทยทีนี้เราจะได้วางแผนในการเยี่ยมบ้านของคุณกิตติชูโรยร่วมกับแพทย์แผนไทยและได้ส่งต่อเคสนี้นะคะ เพื่ออยู่ในการรักษาของแพทย์แผนไทยรวมทั้งแพทย์แผนปัจจุบันนี้ค่ะแพทย์แผนไทยได้ดูแลจนคุณกิตติชูโรยเนี่ยค่ะสามารถเดินเองได้ และก็ใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมได้ในชุมชนได้ตามปกติค่ะ